อ้าว คุณณรงค์กลับมาแล้ว คุณณรงค์โอเคไหมคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ได้ได้ยินไหมครับ
โอเคได้ยินแล้วค่ะ
พอดีมีปัญหาระบบไฟระบบอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร มีมีประเด็นสนทนาสอบถามไหมครับ เชิญได้
ยังไม่มีค่ะคุณณรงค์
เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวต่อครับสักครู่ เราจบถึงหน้า หกสิบเอ็ด พอดีเนาะ เดี๋ยวค่อยต่อ หกสิบสอง ครับ สักครู่นะครับ ก็เหลือเวลานิดหน่อยนะครับ ถ้ามีประเด็นสนทนาก็เชิญได้นะครับ ส่วนในหน้าที่ หกสิบสอง ไว้ต่อคราวหน้าดีกว่าครับ เพราะมีเวลา สามสิบ นาทีเผื่อให้เพื่อนๆได้สนทนาในประเด็นอื่นๆครับ เชิญครับ ก็เชิญได้นะครับ ส่วนในหน้าที่ หกสิบสอง ไว้ต่อคราวหน้าดีกว่า เพราะมีเวลา สามสิบ นาทีเผื่อให้เพื่อนๆได้สนทนาในประเด็นอื่นๆครับ เชิญครับ
ลินไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ลินลืมค่ะ คุณณรงค์ไม่ได้ไม่ได้เข้าระบบใช่ไหมคะ ยกเลิก YouTube ไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ก็ ก็ กดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเขายังไม่มา แต่ถ้าเข้ามาก็เข้า เข้าได้ครับ แต่ว่าเราเหลือ สามสิบ นาทีก็สนทนาในเรื่องทั่วๆไป ก็ได้ครับ โดย